สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
มาเลยครับพ่อเอก
ขอย่างพูดเลยเนี่ยเว้ยน้ำมันหนีเลย
เลี้ยวนี่เลยดิเลี้ยวนี่เลยยูทูบหน่อยเลี้ยวนี่เลย
ค่ะ
ดูด้วยเด้อ
ถ่ายถ่ายให้เห็นคน โอเค ไปลอง ทางนี้ แล้วโอเค
ถอยหลังถอยหลังมาเลยครับ อีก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 ยาวมายาวมายาวมา อีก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 
อย่างอย่างก็
โอ้
ได้ยอดวะมาหน่อย
เก่งมาก เก่งมากเลยครับ เอาถือ
ไอคิวลำเพลิน Official
ไอที ไอทีครับ เน็ตดีบ่หรือ เราดีบ่ บ่มันโหลดได้บ่บ่ต้องได้ใช้ Wi-Fi ได้บ่
ถือต่อไหม ไปคิดถึงใครบางคนถือต่อนะ
ไปถ่ายรูปซื้อ
เออ
ไปถือ อย่างเงินมาหมา
แป๊บนึงก็แม่แป๊บนึงจากคุณแม่แป๊บจ้า
<laughs> คุณแม่ใจร้อน คุณแม่เราเป็นวัยรุ่นเราเลยใจร้อน
ใครก็ใครก็ผมก็กันเลยแม่มา
โอ้ย
เอาเถอะพี่ ดูหา
โอ้ยป่าวัน
สวัสดีผู้สาว
วันนี้ป้าวันก็มา มีวันพฤหัสมีประชุมค่ะ ให้พี่หมอนอิงไปปักตะไคร้ให้
ปลาใครมันเกิดยังเกิดเกิดเอา
ปัก
อุ้ยวันนี้หมอนสวยจังเลย
ปักให้มันเซาโตก
ผมว่าวันเนี้ย
ทำงาน
วันนี้ผมปักตะไคร้มาข้างหลังอ่ะก็เลยไม่ตกเลย
เพราะในนี้งานไปไหล
ไม่ตกแล้ว ปักตะไคร้แล้วไม่มีฝน
พอ
เอาอีหยังตกใส่อิงปกแปกปกแปกอยู่นี่
มันตกไปปลอยตกไปปลอย
พี่ มียูทูบเบอร์ใหม่ครับ
อ่ายูทูบเบอร์มาอีกแล้ว
เออยูทูบเบอร์ช่องใหม่ไหม มาแล้ว มาพร้อมกับครูต้า
สวัสดีค่ะมาพร้อมกับคุณบูต้า สวัสดีค่ะ
เสียพิษ
ตั้งไว้ได้โมเมนต์
น้องลงแล้ว คิดกับคิดทุกคนเลยอยู่นี่
อืม
อุ้ย
แป๊บนึงนะครับแม่ใจเย็นๆเด้
ยืนขึ้นแน่จ้าไฟ
อกล้องใช้ระบาดเนาะ
ใจเย็นๆเด้อครับ
ไฟยืนขึ้นแน่มันตามพูดจ้ะ
เหยียบเท้าผมครับมาหาครับ
ไม่เหยียบตีนครับ ขอโทษครับผม
มาหาเบิ้งมาหาเหยียบเท้าผมครับ
ขอโทษครับ
ครับเบิ้งป้ายป้ายเท้าผมเลยครับ
ขอโทษครับ
ใส่เบียดเป็น
เอ๊ะบ้าอะไร
เกือบล่มเกือบล่มเกือบล่มมันเกือบล่ม
ใส่เบียด ระวังรถเด้อครับเด้อระวังรถกินกินเด้อครับเด้อ
เออ คนคือแลนไว้แท้
นี่เลยล่ะ
คนคือแลน
ห้าเจ็ดไม่รู้จัก
ไฟยืนขึ้นแน่จ้ามันมันบ่มันบ่เห็น
ไม่ เขามีปิ้งมาก่อน
ตัวหลายไปนอนถ่ายอยู่นี่บักคัก จะได้โดนรับคนแรกมาเลย
<laughs>
นั่งถ่านอนถ่ายอยู่
เออ เออขี่ตัวเนาะ
กี่ตัวอีหลี เขาบ่ถ่ายคลิปซื่อๆกับว่าเขาบ่มาถ่ายรูปเด้
<laughs>
ยืดใส่นี่ยืดใส่ยืดใส่ นี่ครับมาอยู่
โทรบอกให้เรามาอัน
ที่บ้านเสียวนะครับตำบลเสียว
หับซื่อๆดอกแล้วได้แล่นมา
อำเภอโคกศรีสุวรรณนะครับจังหวัด
เขาส่งสิทธิ์ซื่อๆดอกเราเลยมาทันเนาะ
แม่น
พี่หมอนห่างจากบ้านเท่าไหร่กิโล
บ่ไกลเด้ เธอบ่ได้นับ
มาสิบกว่านะ
บ้านใคร
บ้านน้องออ
บ้านน้องเหรอสี่สิบสี่สิบห้าสิบโลนี่ล่ะ
ห่างสี่สิบกว่าเลยป่ะ
มันทางแคบมากเลยนะ
แม่น แม่นค่ะ
ขันลัดทงมา
เฮ้ย
ขันลัดทงมามันกับบ่ไกลแล้วสิ
เฮ้ย เด็กน้อยมาได้ใส่น่ะ เตี๋ย
สิบเก้าหนึ่งห้านะคะ
อันนี้สิบเก้าศูนย์หกนะคะ
สิบเก้าศูนย์เจ็ด
เอาตี
เจ็ดแล้วบางขั้นมันหก
อ๋อ บอกเลขบ่เนี่ย
ไม่ได้บอกจ้ะ
หนึ่งเก้ากับศูนย์หก
ปรับเลยค่ะปรับเลยปรับเลย
สวัสดีค่ะ
ปรับเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปรับเลยค่ะปรับเลยปรับเลย
นี่ครับพ่อโจกับมาฮอดแล้ว
เอาบ้านเขาคือมืดไอ้ที <laughs> อุ้ย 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 อยู่ในป่า บ้าน ยางมาบ้านเขาคือมืดซะดอก เจ้าของเพิ่น
มันก็เป็นเช้าอาบน้ำแสดงว่ามันอยากเปียกฝนตก
เอาคือพ่อปู่ ฮะ เป็นยังอ่ะ เป็นยัง
ที่เธอไปร้องเพลงวันนั้นแหละโอ้ยจ้า
ดีค่ะ จริงแม่กุ้งยังไม่เสร็จ
นั่งนั่งนั่ง
น้ำลายยืดน้ำลายแล้ว เออบอสบอสบอสจะฝากกุ้งกันไอ้ฝากนี่ก็ไอ้บอส
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
นี่บอสจะฝากเลยครับพี่น้อง
ฝากไว้นะครับดำดงมาดำดงมา
ดำดงมาพี่น้องดำดงมาไป
อุ้ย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  กินแล้วจ้ะไปกินบ้านอุ๋งอิงมา
ราคาสามร้อยสิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ไม่ของน้ำเด้อพอเด้อ ระวังของ
ธรรมชาติ ป้ายังป้ายัง ธรรมชาติ
น้ำบ่มีร้าน
เสียเป็นนั่งบอกงามงามบอกงามรู้ มีน้ำดำด่าได้มือ
บ้านเป็นห่วงพ่อ
เออบ่มีน้ำดำด่าดีกว่านี้บ่อยากพอหาไม่เก่งขี้ก็ได้ โอ้ แค่ก็ดัก แค่ก็ล่างดักมัน
ปลาย่างหลายอยู่มื้อนี้
เพิ่นเบิ่งบอลกินบ่พอเลยสองอันเลยบ่ได้ป้า
มีไก่อยู่ที่สีเจ้าก็
ไล่แจกครับ
มาแล้วยูทูบเบอร์น้องไม่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พ่อพ่อสิไปเขาวัดทางไหนใส่หอดผาเบียง
พ่อสวดมนต์ลงไว้ตรงนี้ พ่อสวดอย่างนี้ทุกวัน
ใส่เก่ง
พ่อพ่อ
โอ้ย
จานบาลภาษาเก่งไหนพี่น้อง บอลกินน้ำเลยพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยววะ
จานบาลภาษา
ได้ไปหน่อยมาแล้ว
ไปเรียกพ่อ
อาบ่ได้กินหลายมื้อแล้วอาบ่กินแล้วเสียขี้ข้าน
กินอย่าง
หมูตาเนี่ย